อะไรที่เป็นของของเราจะไม่มีใครเอาไปจากเราได้ อะไรที่ไม่ใช่ของเราพยายามยังไงมันก็ไม่ใช่ทำยังไงให้ move on จากคนที่เรารัก So if you break it down, the meaning of the word move on คือการเดินไปข้างหน้า No matter what life brings you, you still need to move on. You still need to move forward. ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง relationship ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ Whatever comes, it will go. Number one เลยเราจะต้องรักตัวเอง You need to know your own values. การ move on คือการที่ you จะต้องรู้ว่า I did my best เราทำในสิ่งที่เราควรจะทำแล้วเราทำ my part แล้ว you อย่าไปคิดว่าผู้ชายคนนี้มีแค่คนเดียวอยู่บนโลก That's not true. That is not true. He's not the only one. ถ้า you คิดอย่างนั้น you จะไม่สามารถ move on กับใครได้เลย you ต้องคิดว่า there's plenty of fish in the sea. ผู้ชายมีมากมายไปหมด ผู้ชายหาตรงไหนก็ได้ ผู้ชาย you เดินไปก็มีผู้ชายละ You like there's plenty, there's so many of men. Mostly ผู้หญิงจะคิดว่า แต่ผู้ชายคนนี้เขาดีอย่างนี้ แต่คนนี้เขาดีอย่างนี้ เราไม่สามารถหาคนที่ดีกว่านี้แต่ that's not true. You can find better. There's so many people that can do exactly same thing ที่เขาทำให้กับ you คนนี้ทำได้คนอื่นก็ทำได้ You จะต้อง weigh things out ว่า why ทำไม relationship ถึง end ทำไมความสัมพันธ์นั้นถึงจบลง ทำไมมันถึงไม่ work out แบบ question it. What I want you to do is to think back, analyze ว่า you ทำดีที่สุดหรือยัง you ทำในสิ่งที่ you ควรทำหรือยัง มีอะไรที่ you สามารถแก้ไขได้บ้าง ถ้ามี you work on that and that's it. เขาอาจจะไม่ใช่คนคนนั้นของเรา เขาอาจจะไม่ใช่ the love of your life. Maybe จักรวาล universe and everything doesn't want you to have that person. Maybe เขาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นคู่ชีวิต แต่ว่าอาจจะถูกสร้างมาเพื่อให้ you ได้เรียนรู้อะไรจากเขา ให้ you ได้กลายเป็นคนที่ดีขึ้น ให้ you ได้รู้ว่าโอเค ถ้าเผื่อว่าเขาเป็นคนที่ดี ผู้ชายที่ดีเป็นผู้ชายแบบนี้ โอเค นี่คือ behavior นี่คือการกระทำของ gentleman ไม่ใช่ว่าเขาดีแล้ว you จะหาไม่ได้อีก There's so many people in this world. There's plenty of bad people and there's plenty of good people. อะไรที่เป็นของของเราจะไม่มีใครเอาไปจากเราได้ อะไรที่ไม่ใช่ของเรา พยายามยังไงมันก็ไม่ใช่